จากจุดเริ่มต้นของโครงการพระราชดำริฝนหลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎร สิบห้า จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทรงพบว่าราษฎรมีความเดือดร้อนเรื่องน้ำ ทั้งน้ำท่วมและฝนแล้ง ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ทรงแหงนขึ้นดูท้องฟ้า และพบว่ามีเมฆจำนวนมาก แต่เมฆเหล่านั้นถูกพัดผ่านพื้นที่แห้งแล้งไป วิธีแก้จึงอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้เมฆเหล่านั้นรวมตัวตกลงมาเป็นฝนในท้องถิ่นนั้น ความคิดนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นและพระราชทานแนวความคิดให้แก่หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล ค้นหาวิธีการทำให้เมฆรวมกันตกลงมาเป็นฝน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล ได้กลับมากราบบังคมทูล พร้อมกับแนวความคิดเริ่มแรก และความเป็นไปได้ที่จะเริ่มต้นการค้นคว้าทดลอง การทดลองทำฝนครั้งแรกจึงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ สนามบินหนองตะกู วนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และจากการติดตามผล ได้รับรายงานยืนยันด้วยวาจาจากราษฎรว่า เกิดฝนตกลงสู่พื้นที่ทดลองวนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในที่สุด จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้การปฏิบัติการฝนหลวงได้รับการพัฒนาและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งรัฐบาลตระหนักว่าการปฏิบัติการฝนหลวงนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก จึงได้มีการตราพระราชกฤษฎีกาก่อตั้งสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นในสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด และต่อมาในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ก่อตั้งเป็นสำนักฝนหลวงและการบินเกษตร เพื่อปฏิบัติการฝนหลวงให้แก่เกษตรกรและประชาชน รวมทั้งบินสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการเกษตรของส่วนราชการอื่น จากภารกิจที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ทำให้เกิดความแห้งแล้ง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน การปฏิบัติการฝนหลวงจึงต้องขยายขอบเขตภารกิจ บทบาท และมีส่วนร่วมมากขึ้น จึงมีพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ฉบับที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยกฐานะจากสำนักฝนหลวงและการบินเกษตร เป็นกรมฝนหลวงและการบินเกษตร มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้การบริหารจัดการการปฏิบัติการฝนหลวงเป็นไปอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และมีความคล่องตัวในการบูรณาการภารกิจร่วมกับส่วนราชการอื่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีแห่งการก่อตั้ง ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีความมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งฝนหลวง ในการช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งและภัยพิบัติให้แก่ประชาชนมาอย่างเสมอซึ่งในปัจจุบันมีการพัฒนาในด้านโครงสร้าง มีศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง แปด แห่ง มีสถานีเรดาร์ฝนหลวงแบบประจำที่จำนวน หก สถานี และแบบเคลื่อนที่ ห้า สถานี รองรับการปฏิบัติการฝนหลวง และการดัดแปรสภาพอากาศครอบคลุมทุกภูมิภาค ในด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีฝนหลวง ยังคงเดินหน้าค้นคว้าทดลองเทคโนโลยีที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติการฝนหลวง ภายใต้ข้อจำกัดและความท้าทายในแต่ละพื้นที่ เช่น โครงการพัฒนาเครื่องพ่นสารจากพื้นสู่ก้อนเมฆ โครงการวิจัยและพัฒนาชุดอุปกรณ์พลุดัดแปรสภาพอากาศ นวัตกรรมเทคโนโลยีฝนหลวงทางเลือก การเป็นศูนย์การดัดแปรสภาพอากาศอาเซียน การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาแผนที่ความต้องการน้ำ พัฒนาแอปพลิเคชันเช็คแล้ง ในด้านอากาศยานและการบินเกษตร มีความพร้อมทั้งจำนวนและประสิทธิภาพที่พร้อมปฏิบัติทุกภารกิจ รวมถึงรองรับการช่วยเหลือในกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆของประเทศ และยังมีอาสาสมัครฝนหลวง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญในการช่วยสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานอีกด้วย ในอนาคตกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกำลังดำเนินการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวง ซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการถาวร เฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านฝนหลวง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่สร้างประโยชน์อเนกอนันต์แก่ประเทศชาติให้เป็นที่ประจักษ์และจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ฝึกอบรม และวิจัยด้านฝนหลวงครบวงจร เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีฝนหลวงสู่บุคลากรทั้งในและต่างประเทศ พร้อมเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ความรู้แก่ประชาชน และเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนความรู้ด้านฝนหลวงเพื่อรับมือภัยแล้งทั่วโลกอีกทั้งกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงผลิตสารฝนหลวงน้ำแข็งแห้งตามพระราชดำริ ณ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศจำนวน แปด แห่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐาน และสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวง ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาค นับเป็นเวลา สิบสาม ปีที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรไม่หยุดการพัฒนา ยังคงเดินหน้าทำหน้าที่ตามภารกิจด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบิดาแห่งฝนหลวง และสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดจากพระบรมชนกนาถในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืนต่อไป